ในสายตาของเด็กคนอื่นเขากลายเป็นตัวประหลาด เขาจะมาสร้างบ้านกระดาษในสวนสาธารณะทุกสองสัปดาห์ ถึงหกล้มก็ไม่เคยร้องไห้หรือโวยวาย แค่ปัดฝุ่นมือน้อยๆของเขา แล้วรีบกลับไปทำต่อ บ้านกระดาษหลังนั้นคือบ้านเพียงหลังเดียวของเขา แต่คราวนี้เมื่อสร้างเสร็จกลับรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป จนเขาลึกถึงพ่อแม่ เขาจึงฝ่าลมหนาวปั้นหิมะอยู่นานสามชั่วโมง จนได้ตุ๊กตาหิมะตัวสูงสองตัวยืนเคียงข้างบ้าน ทีนี้เขาก็มีพ่อแม่กับเขาบ้างแล้ว ยังไม่ทันจะได้พักท้องก็เริ่มร้อง จึงรวบรวมแรงใจเดินมุ่งหน้าเข้าเมือง แต่สำหรับเด็กตัวคนเดียวอย่างเขา แค่บะหมี่สักชามยังเป็นได้แค่ฝัน ได้แต่จินตนาการรสชาติพลางก้มเก็บกระป๋องที่ปลายเท้าเงียบๆ เขาเก็บของเก่าใส่จนเต็มกระเป๋านำไปแลกเงินได้สองเหรียญแล้วซื้อซาลาเปาอุ่นๆมาสองลูก เขาวิ่งกลับบ้านอย่างดีใจ แต่กลับพบพ่อแม่หิมะพังยับเยิน แต่เขาก็ไม่ปริปากบ่น เขาถูมือน้อยๆที่หนาวเหน็บ แล้วลงมือปั้นใหม่ด้วยความใส่ใจจนถึงที่สุด เขาป้อนพ่อแม่หิมะก่อนแล้วค่อยนั่งกินส่วนของตัวเอง ฤดูหนาวปีนั้นทารุณเป็นพิเศษ เช้าวันต่อมาเขาพบว่าน้ำดื่มจับตัวเป็นน้ำแข็ง ด้วยความช้ำใจ เขาจึงไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ เพื่อแปรงฟันและจิบน้ำประทังหิว ความหนาวเย็นทำให้เขาเริ่มไอ แต่เขาชินชากับชีวิตแบบนี้เสียแล้ว เขาแอบย่องเข้าไปในห้องเรียนอนุบาล ที่ครูกำลังเล่านิทานเรื่องเด็กหญิงขายไม้ขีดไฟ เขาตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าไม้ขีดไฟช่วยเสกคำขอได้ แต่ยังฟังไม่ทันจบเรื่อง ลมหนาวพัดจนเขาจาม แล้วครูก็หันมาเห็นพร้อมเดินเข้ามาดู เขาจึงรีบมุดพุ่มไม้หนีไป สวรรค์คงเมตตาไม่ให้เขารู้ตอนจบอันแสนเศร้า เขาเริ่มออกตามหาไม้ขีดไฟไปทั่วเมืองจนพลบค่ำจนเจอก้านหนึ่ง แต่มันถูกจดไปแล้ว เพราะหวังได้ไม้ขีดดีๆสักก้าน เขาจึงรอข้างร้ายบุหรี่ทั้งคืน แต่ก็คว้าน้ำเหลว เขาจึงนอนขดตัวลงท่ามกลางความหนาวสั่น เขาเห็นภาพเด็กหญิงขายไม้ขีดไฟ เขาวิ่งเข้าไปหา ยอมแลกผ้าพันคอกับไม้ขีดหนึ่งกล่อง พอจุดขึ้นมาหนึ่งก้าน เขาเห็นทุกอย่างที่เขาเคยฝันถึง แต่เมื่อไฟมอดดับลง เขาก็ยังไม่เห็นหน้าแม่อยู่ดี สักพักต่อมาชายชราเก็บของเก่าก็มาปลุกเขา เขาเกือบหนาวตายขณะหลับ เขาจำภาพฝันเหล่านั้นไม่ได้เลย รู้เพียงต้องกอดกล่องไม้ขีดนี้ไว้ให้แน่น มันคือความหวังเล็กๆ และจู่ๆ ความหวังนั้นก็เป็นจริง ในวันฝนพรำขณะกำลังกลับบ้าน เขาเจอลูกหมาจรจัดนั่งตัวสั่น จึงรีบเข้าไปช่วยบังฝนให้ คนเดินผ่านนึกสงสารจึงโยนเหรียญให้ เขาตาลุกวาว แต่เหรียญดันกลิ้งตกท่อไป เจ้าหมาแสนรู้รีบเอาตัวเล็กๆ ไปขวางท่อไว้ เพื่อรอคนใจดีผ่านมาอีกครั้ง ไม่นานกลุ่มเด็กผู้หญิงก็สังเกตเห็น กลัวว่าเจ้าหมาตากฝนแล้วจะป่วย จึงตกลงกันว่าจะพามันกลับบ้านคำว่าบ้านทำเอาเขาน้ำตาคลอ เพราะเขาโหยหาบ้านเหลือเกิน แต่พวกเด็กผู้หญิงสนใจแค่เจ้าหมา พวกเธออุ้มมันขึ้นมาแล้วเดินจากไป เขาใจหายเมื่อมันจากไป แต่ก็ดีใจแทนมัน อย่างน้อยมันก็ไม่ต้องไร้บ้านเหมือนเขา คงมีแต่คนที่รู้จักความเหงาเท่านั้นที่เข้าใจกัน ขณะมองดูร่างเล็ก ๆ ของเขาเดินจากไปเพียงลำพัง เจ้าหมาจำอดีตอันโดดเดี่ยวของตัวเองได้ มันมองกลับมาด้วยสายตาอันเศร้าสร้อย จากนั้นมันดิ้นจนหลุดวิ่งกลับมาหา และอยู่เคียงข้างเขา พร้อมจะติดตามเขาไปนับจากวันนั้น อย่างน้อยบนเส้นทางที่เหน็บหนาว เขาก็ไม่ต้องเดินอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไป